รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับประถมศึกษากับครูเยาวภาบุญญาธิการหรือครูปลานะคะสำหรับตอนที่ 2 นี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ แต่นักศึกษาสงสัยไหมคะว่าโครงงานวิทยาศาสตร์คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ ครูปลาอยากให้พวกเราทราบก่อนค่ะว่า ขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ ประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งขอบข่ายเนื้อหาในวันนี้จะประกอบไปด้วย 7 หัวข้อเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อที่ 1 จะเป็นในเรื่องของความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักศึกษาจะทราบว่าโครงงานวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร หัวข้อที่ 2 จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของโครงงานวิทยาศาสตร์ นักศึกษาจะได้เข้าใจว่าโครงงานวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร และทำไมจะต้องมีการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ หัวข้อที่ 3 จะเป็นในเรื่องของประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ จากการที่นักศึกษาได้ทำโครงงานไปแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มีการจัดทำของตนเองก็คือโครงงานประเภทไหน ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ หัวข้อที่ 4 จะเป็นในเรื่องของการเลือกหัวข้อโครงงาน จะทำให้นักศึกษาทราบว่านักศึกษาสามารถที่จะเลือกหัวข้อในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จากแหล่งเรียนรู้ที่ใดได้บ้าง หัวข้อถัดมาจะเป็นในเรื่องของลำดับขั้นตอนในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักศึกษาจะได้จัดทำโครงงานทีละขั้นตอนและทราบว่าควรที่จะเริ่มต้นในการจัดทำโครงงานลำดับที่ 1 คืออะไร ลำดับที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จนเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ หัวข้อถัดมาจะเป็นในเรื่องของการเขียนรายงานโครงงาน จะทำให้นักศึกษาทราบว่าการเขียนรายงานโครงงาน มีหัวข้อในการเขียนอย่างไรบ้าง หัวข้อสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอโครงงาน ซึ่งจะเป็นการจัดแสดงโครงงานของนักศึกษา โดยเป็นการเผยแพร่นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ในวันนี้ ครูปามีแบบทดสอบจำนวน 5 ข้อมาให้พวกเราได้ทดสอบกันก่อนนะคะ นักศึกษาพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมสมุดปากกา และไปทำข้อสอบกันได้เลยค่ะ ข้อ 1 การกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงงานต้องสอดคล้องกับข้อใดกไก่ ชื่อโครงงาน ขอไข่ ผู้ร่วมจัดทำโครงงาน คอควาย แผนงานของโครงงานที่กำหนด และงองูที่มาและความสำคัญของโครงงาน การกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงงานนักศึกษาคิดว่าต้องสอดคล้องกับข้อใดคะ สามารถเลือกตอบได้เลยนะคะ ข้อ 2 โครงงานวิทยาศาสตร์เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ เป็นโครงงานประเภทใดกไก่ ทฤษฎี ขอไข่ สำรวจ คอควาย ทดลอง และงองูค่ะ สิ่งประดิษฐ์ นักศึกษาคิดว่าเครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ จัดเป็นโครงงานประเภทไหนคะ ข้อ 3 ข้อใดจัดเป็นลักษณะของโครงงานประเภทของการทดลองกไก่ เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูล ขอไข่ เป็นการศึกษารวบรวมข้อมูลหลักการข้อเท็จจริงและแนวคิดต่างๆ คอควาย เป็นการศึกษาหาคำตอบที่ออกแบบเพื่อแก้ปัญหาตามสมมติฐานที่กำหนดไว้ และงองูค่ะ เป็นการประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เครื่องมือเครื่องใช้หรืออุปกรณ์เพื่อใช้สอยต่างๆ นักศึกษาลองดูนะคะว่าโครงงานประเภทการทดลองจะต้องตอบข้อไหน ข้อ 4 ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์คือข้อใดกไก่ วางแผนการทำโครงงาน ขอไข่ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ทำโครงงาน คอควาย สำรวจและตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน และงองูค่ะ การลงมือทำโครงงานวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล นักศึกษาเลือกตอบข้อไหนคะ ข้อ 5 การเขียนรายงานโครงงานควรใช้ภาษาเขียนแบบใดกไก่ ภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย กระทัดรัด ตรงไปตรงมา ขอไข่ ภาษาแบบเป็นกันเอง ตามความเข้าใจของผู้จัดทำ คอควาย ภาษาดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน และงองู ภาษาที่เป็นทางการ นักศึกษาคิดว่าการเขียนรายงานโครงงานควรใช้ภาษาแบบไหนคะ สามารถเลือกตอบได้เลยนะคะ ข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย และงองูค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษาสามารถทำแบบทดสอบที่ครูปาได้มอบหมายให้ทำจำนวน 5 ข้อได้ไหมคะ ซึ่งต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์กัน นักศึกษาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ นักศึกษาทราบหรือไม่คะว่าโครงงานวิทยาศาสตร์คืออะไร โครงงานวิทยาศาสตร์หมายถึงการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเป็นการศึกษาเพื่อค้นข้อความรู้ใหม่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ โดยที่นักศึกษาจะต้องเป็นผู้ที่ทำการศึกษาค้นคว้า โดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะมีครูคอยให้คำแนะนำ รวมทั้งให้คำปรึกษา แต่โดยทั่วไปแล้วการจัดทำโครงงาน จะทำคนเดียวหรือทำเป็นกลุ่มก็สามารถจัดทำได้เช่นเดียวกันนะคะ จากความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์ นักศึกษาจะเห็นได้ว่า โครงงานวิทยาศาสตร์จะเน้นให้นักศึกษาคิดเองทำเอง และแก้ปัญหาได้ตัวของนักศึกษาเองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในการจัดกระบวนการเรียนรู้ จะเน้นนักศึกษาเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ เนื่องจากตัวนักศึกษาเองจะต้องเป็นผู้ที่ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลโดยตัวของนักศึกษาเองนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งมาในเรื่องของจุดประสงค์ในการจัดทำโครงงานดังกล่าวจากปัญหาใดปัญหาหนึ่ง มีการกำหนดว่าจะดำเนินการตามกระบวนการอย่างไร และมีวิธีการอย่างไรในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ดังกล่าวด้วยตัวของนักศึกษาเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วในเรื่องของความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความสำคัญของโครงงานวิทยาศาสตร์กันค่ะ แล้วนักศึกษาทราบไหมคะว่า โครงงานวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร โครงงานวิทยาศาสตร์มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่นักศึกษาจะมีโอกาสได้รับประสบการณ์ตรงในกระบวนการเสาะแสวงหาความรู้ทุกขั้นตอน มีโอกาสที่จะได้ฝึกประสบการณ์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ และจะช่วยพัฒนาคุณสมบัติอื่น ๆ ให้แก่นักศึกษา โครงงานวิทยาศาสตร์จะช่วยให้นักศึกษาเป็นคนช่างสังเกต มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการคิดหัวข้อโครงงานต่างๆ หรือการประดิษฐ์ต่างๆ และยังมีความให้นักศึกษาเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ มีความรับผิดชอบ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อีกด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า ความหมายของโครงงานคืออะไร และโครงงานมีความสำคัญอย่างไร ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประเภทของโครงงานกันค่ะ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภทดังนี้นะคะ 1. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการสำรวจ 2. จะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของการทดลอง 3. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ และ 4 คือโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของทฤษฎีค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของลักษณะของโครงงานแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาทราบว่าโครงงานแต่ละประเภทมีลักษณะอย่างไร และมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการสำรวจ เป็นโครงงานที่จะต้องมีการสำรวจและรวบรวมข้อมูล โดยอาจจะเป็นการออกไปสำรวจในภาคสนามหรือในธรรมชาติ หรืออาจจะเป็นการนำมาศึกษาในห้องปฏิบัติการก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นในเรื่องของการสำรวจประชากรของนก หรือการสำรวจพืชพันธุ์ในท้องถิ่น อย่างภาพที่นักศึกษาได้เห็นนะคะ เป็นการสำรวจพืชพันธุ์ในท้องถิ่นที่มีความสนใจ ถ้านักศึกษาสนใจที่จะทำเรื่องนี้ ก็สามารถที่จะทำโครงงานประเภทนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการทดลอง เป็นการศึกษาหาคำตอบของปัญหาใดปัญหาหนึ่ง โดยการออกแบบในเรื่องของการทดลองเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเป็นการตรวจสอบหาคำตอบของปัญหาที่ต้องการทราบ หรือเป็นการตรวจสอบสมมุติฐานที่มีการตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ประเภทโครงงานสมุนไพรท้องถิ่นที่มีผลต่อการไล่ยุงที่ต่างกัน โดยมีการนำตะไคร้ มะกรูด ใบโหระพา ซึ่งนักศึกษาสามารถนำพืช 3 ชนิดนี้มาใช้ในการทดลองได้เลยนะคะว่าพืช 3 ชนิดนี้ ชนิดใดที่มีผลต่อการไล่ยุงที่มีประสิทธิภาพมากกว่ากัน โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เป็นการประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์ใช้สอยต่างๆ โดยอาจจะเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ หรือเป็นการดัดแปลง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการประยุกต์ แต่จะต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือการกำหนดตัวแปรในการที่จะศึกษา รวมทั้งในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพของชิ้นงานดังกล่าวด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น โครงงานเครื่องบีบขวด โครงงานเครื่องให้อาหารสัตว์แบบอัตโนมัติ โครงงานเครื่องรดน้ำพืชอัตโนมัติ และโครงงานกล่องชาร์จโทรศัพท์จากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นต้นค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททฤษฎีเป็นโครงงานที่ผู้จัดทำจะต้องมีการศึกษารวบรวมข้อมูล หลักการข้อเท็จจริงแนวคิดต่างๆ อย่างลึกซึ้ง และเสนอออกมาในรูปแบบของแนวคิด ทฤษฎีหรือกฎใหม่ๆต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตัน จากการที่นักศึกษาเคยได้รับฟังมาบ้างแล้วนะคะว่านิวตันได้ไปนั่งที่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วผลปรากฏว่าแอปเปิลร่วงหล่นลงมาด้านล่างนะคะทำให้นิวตันเกิดข้อสงสัยว่าทำไมแอปเปิลดังกล่าวไม่ร่วงหล่นไปด้านนอก แต่ว่ามีการหล่นลงมาด้านล่าง เขาจึงคิดในเรื่องของทฤษฎีแรงโน้มถ่วงขึ้นมาในเรื่องของดังกล่าวค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเลือกหัวข้อของโครงงานนะคะ ซึ่งในการเลือกหัวข้อของโครงงาน นักศึกษาควรเลือกจากความสนใจ หรือปัญหาใดปัญหาหนึ่งที่นักศึกษาพบเจอ หรือต้องการหาคำตอบ โดยนักศึกษาสามารถที่จะหาข้อมูลและความรู้ให้กระจ่าง จากแหล่งเรียนรู้หรือแหล่งข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ 1. สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์เช่น หนังสือ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะหาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ได้กรณีที่มีความสนใจนะคะ 2. สื่อวิทยุโทรทัศน์ ซึ่งครูปามีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่านักศึกษาแต่ละท่านจะได้มีการรับฟังวิทยุและดูโทรทัศน์ กรณีที่นักศึกษารู้สึกว่าสนใจหัวข้อใดหรือเรื่องใดที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ ก็สามารถที่จะเลือกมาทำเป็นหัวข้อในการจัดทำโครงงานได้เช่นเดียวกันนะคะ 3. การทัศนศึกษา การทัศนศึกษาคือการเรียนรู้นอกสถานที่ อาจจะเป็นกรณีที่นักศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่โดยสถานศึกษาพาไป หรือจะเป็นกรณีที่ไปกับผู้ปกครอง กรณีไปเจอสิ่งที่สนใจก็สามารถนำมาเป็นการเลือกหัวข้อในการจัดทำโครงงานได้เช่นเดียวกันนะคะ 4. งานอดิเรก นักศึกษากศน.โดยส่วนใหญ่จะมีงานประจำอยู่แล้ว แต่ก็มีงานอดิเรกที่สามารถนำมาทำในเรื่องของโครงงานได้ เช่นในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยต่างๆ หรือของการตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาในเรื่องของศึกษาจากโครงงานวิทยาศาสตร์ของผู้อื่นที่ได้ทำไว้แล้ว การศึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ของผู้อื่นที่ได้ทำไว้แล้ว โดยส่วนใหญ่นักศึกษากศน.จะได้เรียนรู้ในศูนย์การเรียนต่างๆ ครูปามีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ศูนย์การเรียนแต่ละแห่งจะมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการประเมินโครงงานหรือประกวดโครงงาน ซึ่งตรงจุดนี้จะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะเรียนรู้จากโครงงานของเพื่อนๆได้นะคะ และสามารถนำมาใช้ในเรื่องของการเขียนหัวข้อของโครงงานได้เช่นเดียวกัน 6. การปรึกษาผู้มีความรู้ นักศึกษาลองย้อนกลับไปในภูมิปัญญาหรือท้องถิ่นของตัวเองนะคะ จะพบเจอคนที่มีความรู้ในเรื่องของปราชญ์ชาวบ้าน หรือภูมิปัญญาต่างๆ บุคคลเหล่านี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างมาก นักศึกษาสามารถที่จะไปขอความรู้และเลือกหัวข้อในการจัดทำได้เช่นเดียวกันนะคะ 7. การหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต โดยส่วนใหญ่เชื่อว่า ถ้ากรณีนักศึกษาได้รับมอบหมายในเรื่องของการจัดทำโครงงาน หรือมีความสนใจในเรื่องของการจัดทำโครงงานต่างๆ นักศึกษาก็จะมีการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเป็นอันดับแรกเลยใช่ไหมคะ เพราะเนื่องจากว่าการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เป็นสิ่งที่สามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วเช่นเดียวกัน นี่ก็คือหัวข้อเรื่องในเรื่องของการเลือกจัดทำโครงงานค่ะ ในการเลือกหัวข้อของโครงงานนะคะ ควรเลือกหัวข้อที่มีความทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ไม่ควรเลือกหัวเรื่องที่ล้าหลัง โดยจะต้องมีความทันต่อเหตุการณ์ เนื่องจากว่าการที่เราเลือกหัวข้อโครงงานที่ไม่ทันสมัยหรือล้าหลัง จะทำให้เกิดความไม่น่าสนใจขึ้นนั่นเองค่ะ ลำดับขั้นตอนในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์จะมีอยู่ 7 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องทำทีละขั้นตอนตามลำดับ เพื่อที่โครงงานจะได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือในเรื่องของสำรวจ และตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญที่สุด เนื่องจากนักศึกษาควรที่จะเลือกเรื่อง หรือคิดเรื่องที่จะทำด้วยตนเอง ชื่อเรื่องของโครงงานมักจะได้มาจากปัญหาคำถาม หรือความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆ ของตนเอง แต่จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของค่าใช้จ่าย วัสดุอุปกรณ์ ระยะเวลาในการทำและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัย ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นในเรื่องของการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะทำซึ่งเมื่อนักศึกษาได้ชื่อเรื่องที่จะจัดทำแล้ว นักศึกษาสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลได้จากเอกสารหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ในเรื่องของการวางแผนการทำโครงงาน เป็นขั้นตอนของการวางแผนวิธีการดำเนินงานในการจัดทำโครงงานทั้งหมด เช่น การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ ระยะเวลาในการทำโครงงาน ค่าใช้จ่ายในการทำโครงงาน และการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบภายในกลุ่มเป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 ในเรื่องของการเขียนเค้าโครงของโครงงาน การเขียนเค้าโครงของโครงงานจะเป็นการวางแผนในเรื่องของการเขียนเพื่อแสดงออกแนวคิด ขั้นตอนการดำเนินการจัดทำโครงงาน ซึ่งจะเขียนในหัวข้อต่างๆ แล้วนำเสนอต่อครูที่ปรึกษา เพื่อที่จะขอความเห็นชอบในการดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่ 5 การลงมือทำโครงงานวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล เมื่อที่ปรึกษาได้ให้ความเห็นชอบในการจัดทำโครงงานดังกล่าวแล้ว นักศึกษาก็สามารถที่จะจัดทำโครงงานดังกล่าวตามแผนที่กำหนดไว้ได้ โดยเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้มีความพร้อม และปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบ แต่สิ่งที่นักศึกษาต้องระวังในเรื่องนี้คือ จะต้องคำนึงในเรื่องของความประหยัดและความปลอดภัยในการทำงานด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 6 การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นการสื่อความหมาย เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจแนวคิด วิธีการดำเนินการ ผลที่ได้ ตลอดจนข้อสรุปและข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เกี่ยวกับโครงงานนั้น โดยในการเขียนรายงานโครงงานจะต้องใช้ภาษาที่มีความเข้าใจง่าย ชัดเจนและมีความครอบคลุมประเด็นสำคัญต่างๆ และขั้นตอนสุดท้ายในการจัดทำโครงงานก็คือการนำเสนอผลงาน ซึ่งเป็นการจัดแสดงผลงานที่นักศึกษาได้ทำการศึกษาค้นคว้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการนำเสนอผลงานอาจทำได้หลายรูปแบบเช่น สถานการณ์จำลอง การสาธิต การจัดนิทรรศการเป็นต้น ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนรายงานโครงงานกันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 12 ข้อดังนี้ 1. ชื่อโครงงาน ชื่อโครงงานนักศึกษาจะต้องมีการเขียนชื่อโครงงานที่มีความเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงาน โดยในการเขียนชื่อโครงงาน ควรมีการกำหนดว่าโครงงานจะต้องมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงงาน มีความกระทัดรัด และที่สำคัญคือสามารถดึงดูดความสนใจของผู้รับฟังและผู้อ่านได้นะคะ 2. ชื่อผู้จัดทำโครงงาน ชื่อผู้จัดทำโครงงานเป็นการเขียนขึ้นเพื่อให้ทราบว่าใครเป็นคนรับผิดชอบโครงงานดังกล่าว และสามารถที่จะติดต่อเรื่องของการจัดทำโครงงานดังกล่าวได้ที่ใด 3. ชื่อที่ปรึกษาโครงงาน ชื่อที่ปรึกษาโครงงานจะทำให้ทราบว่าใครที่เป็นคนให้คำปรึกษาในเรื่องของการจัดทำโครงงานของเรา โดยเป็นการให้เกียรติในการยกย่อง เผยแพร่และขอบคุณบุคคลท่านนั้นค่ะ 4. บทสรุปหรือบทคัดย่อ บทสรุปหรือบทคัดย่อเป็นการอธิบายที่มาและความสำคัญของโครงงาน วัตถุประสงค์ วิธีการและผลที่ได้รับ ตลอดจนข้อสรุปต่างๆ อย่างย่อสรุป 5. ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เป็นการอธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมจะต้องทำ ทำแล้วได้อะไร หากไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร จะมีหลักการคล้ายๆกับการเขียนเรียงความโดยทั่วๆไป คือมีคำนำ เนื้อเรื่อง และส่วนสรุป 6. จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า เป็นการกำหนดจุดมุ่งหมายปลายทางที่ต้องการให้เกิดจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ในการเขียนจุดมุ่งหมายจะต้องเขียนให้ชัดเจน อ่านเข้าใจง่าย สอดคล้องกับโครงงาน 7. สมมุติฐานของการศึกษาค้นคว้า สมมุติฐานของการศึกษาเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่ผู้ทำโครงงานต้องให้ความสำคัญ เพราะจะทำให้เป็นการกำหนดแนวทางในการออกแบบการทดลองได้อย่างชัดเจน 8. วิธีดำเนินการ เป็นวิธีการที่ช่วยให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงงาน ซึ่งจะต้องระบุขั้นตอนวิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ วิธีการทดลองให้ครบถ้วน 9. ผลการศึกษาค้นคว้า เป็นการนำเสนอข้อมูลหรือผลการทดลองต่างๆ ที่สังเกตรวบรวมได้ รวมทั้งเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถวิเคราะห์ได้ด้วย 10. สรุปและข้อเสนอแนะ เป็นการสรุปอธิบายผลที่ได้จากการจัดทำโครงงาน ถ้ามีสมมุติฐานที่ตั้งไว้ก็ควรระบุด้วยว่าข้อมูลที่ได้สนับสนุน หรือคัดค้านสมมุติฐานที่ตั้งไว้ หรือยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ โดยนอกจากนี้แล้วยังจะต้องกล่าวถึงผลการทดลองในเรื่องของประโยชน์ อุปสรรคของการดำเนินการจัดทำโครงงาน หรือข้อสังเกตต่างๆ 11. คำขอบคุณหน่วยงานหรือบุคคลที่มีส่วนร่วม ซึ่งจะต้องมีการกล่าวขอบคุณหน่วยงาน หรือบุคคลที่มีส่วนร่วมในการจัดทำโครงงานดังกล่าว 12. เอกสารอ้างอิง เป็นรายชื่อเอกสารที่ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการจัดทำโครงงานนั้น ที่จะนำมาอ้างอิงจะประกอบในเรื่องของการจัดทำโครงงานตลอดจนเอกสารที่นำมาประกอบการเขียนรายงานด้วย ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหัวข้อของการนำเสนอโครงงานนะคะ ซึ่งหัวข้อในการนำเสนอโครงงานเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ โดยในการจัดทำโครงงานเมื่อจัดทำโครงงานเสร็จแล้ว จะต้องมีการเผยแพร่โครงงานที่เราได้จัดทำเพื่อให้เป็นที่ทราบหรือเป็นที่ประจักษ์ในการจัดทำโครงงานดังกล่าวค่ะ ในการแสดงผลงานนั้นจะต้องมีความครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งรูปแบบของการนำเสนอโครงงานมีรูปแบบดังต่อไปนี้ เช่น การแสดงในรูปแบบนิทรรศการ การแสดงในรูปแบบของการรายงานปากเปล่า และการสาธิตเป็นต้น ในการแสดงผลงานนั้นจะต้องมีความครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้นะคะ 1. ชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อที่ปรึกษา 2. คำอธิบายถึงเหตุจูงใจในการทำโครงงาน และความสำคัญของโครงงาน 3. วิธีดำเนินการโดยเลือกเฉพาะขั้นตอนที่เด่นและสำคัญ 4. การสาธิตหรือแสดงผลงานที่ได้จากการทดลอง 5. ผลการสังเกตและข้อมูลต่างๆที่ได้จากการทำโครงงาน และนอกจากนี้แล้วสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการนำเสนอโครงงานได้แก่ 1. ความแข็งแรงและความปลอดภัยของป้ายนิทรรศการ 2. ความเหมาะสมของพื้นที่จัดแสดง 3. คำอธิบายควรเป็นหัวข้อที่สำคัญ ใช้ข้อความกระทัดรัด ชัดเจน และเข้าใจง่าย 4. ใช้ตารางและรูปภาพประกอบ 5. สิ่งที่จัดแสดงจะต้องถูกต้อง ไม่มีคำสะกดผิด หรืออธิบายหลักการผิด และ 6 ค่ะ ในกรณีที่เป็นโครงงานสิ่งประดิษฐ์จะต้องสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และในกรณีจัดแสดงผลงานด้วยวาจา สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมี 6 หัวข้อดังต่อไปนี้ 1. ต้องเข้าใจเรื่องที่อธิบายอย่างดี 2. ภาษาที่ใช้ต้องกระทัดรัด เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมา 3. ควรรายงานแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ควรรายงานแบบท่องจำ 4. ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา 5. ควรรายงานให้เสร็จสิ้นภายในเวลาที่กำหนด และข้อ 6 ค่ะ ควรมีสื่ออุปกรณ์ประกอบการรายงานด้วย เพื่อจะทำให้การรายงานนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา นักศึกษาก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์ ต่อไปเราจะมาทบทวนกันนะคะว่าเราได้เรียนรู้กันไป 7 หัวข้อมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่ 1 คือความหมายของโครงงาน นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าโครงงานเน้นให้นักศึกษาเป็นคนที่คิดเองทำเอง และแก้ปัญหาได้โดยตัวของนักศึกษาเองนะคะ เรื่องที่ 2 จะเป็นในเรื่องของความสำคัญ ซึ่งทำให้นักศึกษาทราบไปแล้วว่า ในเรื่องของความสำคัญจะเน้นทักษะในเรื่องของการสังเกต ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะ หัวข้อที่ 3 จะเป็นในเรื่องของประเภทของโครงงาน ซึ่งนักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วว่า โครงงานวิทยาศาสตร์มีอยู่ด้วยกัน 4 ประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือ 1. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของการสำรวจ 2. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของการทดลอง 3. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของสิ่งประดิษฐ์ และ 4. โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทของทฤษฎีนั่นเองค่ะ หัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อการเลือกหัวข้อของโครงงานนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วว่า แหล่งเรียนรู้ที่นักศึกษาสามารถไปเลือกหัวข้อของโครงงานมีทั้งหมด 7 แหล่งเรียนรู้ที่ครูปาแจ้งไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ หรือจากอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ หัวข้อถัดมาจะเป็นในเรื่องของลำดับขั้นตอนในการจัดทำโครงงาน ซึ่งนักศึกษาก็ทราบกันไปแล้วว่า ในการจัดทำโครงงาน นักศึกษาจะเริ่มจัดทำโครงงานตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 5 และขั้นตอนที่ 6 จนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 7 นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องมีการจัดทำทีละขั้นตอนเพื่อให้โครงงานดังกล่าวประสบความสำเร็จนะคะ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของการเขียนรายงานโครงงาน นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วว่า การเขียนรายงานโครงงานจะมีทั้งหมด 12 หัวข้อนะคะ ซึ่งครูปลาแจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้ว หัวข้อสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอโครงงานนั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้นักศึกษาทราบว่าวิธีการนำเสนอโครงงานที่ถูกต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการดำเนินการเขียนโครงงานดังกล่าว เป็นอย่างไรบ้างคะนักศึกษา นักศึกษาก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ ต่อไปเราจะเฉลยแบบทดสอบที่ครูปาได้มอบหมายให้นักศึกษาได้ทำตั้งแต่ต้นจำนวนกี่ข้อคะ 5 ข้อถูกไหมคะ ซึ่งเราจะมาเฉลยกันว่านักศึกษาตอบคำถามได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ข้อ 1 การกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงงานต้องสอดคล้องกับข้อใดกไก่ชื่อโครงงานขอไข่ผู้ร่วมจัดทำโครงงานคอควายแผนงานของโครงงานที่กำหนด และงองูค่ะที่มาและความสำคัญของโครงงาน ข้อนี้นักศึกษาตอบอะไรกันบ้างคะ เฉลยกไก่ค่ะชื่อโครงงาน ข้อ 2 โครงงานวิทยาศาสตร์เครื่องให้อาหารสัตว์อัตโนมัติ เป็นโครงงานประเภทใดกไก่ทฤษฎีขอไข่สำรวจ คอควายทดลอง และงองูค่ะสิ่งประดิษฐ์ นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ งองูค่ะ สิ่งประดิษฐ์ ข้อ 3 ข้อใดจะเป็นลักษณะของโครงงานประเภทของการทดลองกอไก่ เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูล ขอไข่ เป็นการศึกษารวบรวมข้อมูล หลักการ ข้อเท็จจริง และแนวคิดต่างๆ คอควาย เป็นการศึกษาหาคำตอบที่ออกแบบเพื่อแก้ปัญหาตามสมมติฐานที่กำหนดไว้ งองู เป็นการประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์เพื่อใช้สอยต่างๆ ข้อนี้ตอบข้อไหนกันบ้างคะ เฉลย คอควายค่ะ เป็นการศึกษาหาคำตอบที่ออกแบบเพื่อแก้ปัญหาตามสมมติฐานที่กำหนดไว้นั่นเองนะคะ ข้อ 4 ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์คือข้อใด กอไก่ วางแผนการทำโครงงาน ขอไข่ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำโครงงาน คอควาย สำรวจและตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน และงองูค่ะ การลงมือทำโครงงาน วิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล นักศึกษาคิดว่าขั้นตอนใดสำคัญที่สุดคะ ตอบข้อ คอควายถูกต้องค่ะ สำรวจและตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ข้อ 5 การเขียนรายงานโครงงานควรใช้ภาษาเขียนแบบใดกอไก่ ภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย กระทัดรัด ตรงไปตรงมา ขอไข่ ภาษาแบบเป็นกันเองตามความเข้าใจของผู้จัดทำ คอควาย ภาษาดึงดูดความสนใจของผู้อ่าน งองู ภาษาที่เป็นทางการ นักศึกษาคิดว่าการเขียนรายงานโครงงานควรใช้ภาษาเขียนแบบใดคะ ที่นักศึกษาตอบมาตอบข้อไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะกอไก่ ภาษาที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย กระทัดรัด และตรงไปตรงมาค่ะ นักศึกษาก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์มีลักษณะอย่างไร และสามารถที่จะแยกแยะประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ ขั้นตอนวิธีการทำต่างๆได้นะคะ หลังจากนี้ไปนักศึกษาก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ครูปลาได้มอบให้ไปใช้ในการจัดทำโครงงานที่ถูกต้องได้นะคะสำหรับตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของลักษณะและการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกับครูแอมสำหรับตอนนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้ครูปาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ